five Minute Podcast Improve Every Minute brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ five minutes goodtime นะครับ วันนี้ผมอยากจะเอา เอ่อ ทริคการ work from home มามาแชร์กันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เอาบทความมาจาก Medium นะครับ น่าสนใจมาก มันมีหลายอย่างเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหลายอย่างเนี่ยไม่ค่อยได้ทำเหมือนกัน ผมรู้สึกว่า เออ ถ้าทำจะลองทำดูนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้จัดเตียงฮะ อ่า นะฮะ ทำไมถึงให้จัดเตียง เราอาจจะเคยได้ฟังที่เป็นคลิปหนึ่งที่เป็นนายพลท่านหนึ่งพูดว่าต้อง คือถ้าเกิดคุณอยากจะไปเปลี่ยนโลกเนี่ย เริ่มต้นจากการจัดเตียงคุณก่อน คำตอบเพราะว่าการจัดเตียงของคุณเนี่ย มันจะทำให้สมองของเราเนี่ยรับรู้ถึง งานที่เสร็จไปแล้วนะฮะ มันเหมือนกับเป็นการชัยชนะเล็กๆกันนะฮะ เออ แล้วมันช่วยส่งผลต่อ vibe ของทั้งวันได้จริงๆนะครับ จัดเตียงก่อนเลยนะฮะ เริ่มต้นตื่นมาปุ๊บจัดเตียงก่อน ข้อที่สองครับ set realistic goals ก็คือเอาเป้าหมายที่แบบ พอดีพอดีพอเป็นไปได้นะฮะ เรามักจะชอบยัดอะไรเข้าไปเยอะจนเกินไปนะฮะ ถ้าตารางหรือปฏิทินใครเนี่ยโอ้โหซ้อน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 กันเต็มไปหมดเนี่ยนะฮะ เอาออกมั่งนะฮะ เอาออกมั่งมาทำทั้งหมดอาจจะไม่ไหวนะครับ อันที่สามเนี่ยคุณต้อง วางแผนการทำงาน ทั้งวันให้ดี ความหมายก็คือว่าโอเคแหละมันอาจจะไม่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเรานะ แต่เราจะต้องวางแผนชัดเจนว่าวันนี้จะเริ่มงานกี่โมง จะพักตอนกี่โมง จะกินข้าวตอนกี่โมงนะฮะ แล้วตอนเย็นจะเลิกกี่โมงนะครับ ข้อที่สี่สำคัญมาก อันนี้ผมพูดบ่อยๆมากๆ อย่าใส่ชุดนอนทำงาน เหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้คุณหนืดไปทั้งวันเลยนะฮะ อาบน้ำเหมือนจะออกไปทำงานข้างนอกนี่แหละ แม้ว่าจะ work from home ก็ตาม แต่งตัวอาจจะไม่ต้อง จัดเต็มแบบออกไปข้างนอกก็ได้ แต่ ขอให้แต่งตัวหน่อยหนึ่ง คืออาบน้องอาบน้ำหน่อยนะฮะ ให้มัน ให้มัน เอ่อ เหมือนกับว่าเราทำงานจริงๆอะนะฮะ ข้อที่ห้าคือจัดที่ทำงานของคุณให้เรียบร้อยตลอดเวลา ไม่ว่านั่นจะเป็นโต๊ะทำงานที่คุณใช้ที่บ้านหรือที่ออฟฟิศก็ตาม แต่ว่าถ้าเป็นที่บ้านยิ่งจำเป็นต้องจัดใหญ่เลยนะครับ จัดให้เรียบร้อย มันเป็นเรื่องของ เอ่อ มันเป็นเรื่องที่สมองเราชอบอันดับที่หนึ่ง มัน อันที่สองมันเป็นเรื่องของ คือมันเหมือน มัน มันเป็นการเตรียมพร้อมอันหนึ่ง นะครับ เตรียมพร้อมอันหนึ่ง เพราะว่าการจัดโต๊ะให้ดีเนี่ย มันช่วยสร้างสมาธิได้อย่างมาก นะครับ ข้อที่หกฮะ คุณควรจะมี reward ให้กับตัวเอง นะ reward ก็คือพอทำอะไรเสร็จปุ๊บนะฮะ ควรจะให้รางวัลตัวเองสักหน่อย แต่ขอให้เป็น healthy rewards นะ healthy rewards คืออะไรนะครับ ที่แน่ๆไม่ใช่เล่นมือถือนะ healthy rewards อาจจะเป็นอ้าวอ่านนิยายสักสองบทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็น healthy rewards นะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงาน ถ้าเกิดคุณเอ่อเรียนหนังสือจากที่บ้านก็เป็นอาจจะเป็นอาจารย์ หรือว่าจะเป็น เอ่อ เพื่อนร่วมห้อง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำทำงานบางทีมันมันตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือนะครับไม่ไม่ต้องห่วงความการขอความช่วยเหลือไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ นะฮะขอความช่วยเหลือได้แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับ ข้อที่แปดนะครับอย่า multitask นะฮะ มนุษย์เรา multitask ไม่ได้ จริงๆเวลาเรา multitask เนี่ยเราทำเรื่องนึงหยุดทำเรื่องนึงแล้วไปทำอีกเรื่องนึงแบบต่อต่อกันต่างหากนะฮะ เวลาที่เราคิดว่าเรา multitask เราทำแบบนั้น นอกจากมันเป็นอะไรที่มันง่ายจริงๆ เช่นแบบฟังเพลงไปดื่มกาแฟไปอย่างเงี้ยโอเคนะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่าง พร้อมกันได้ เอ่อเพราะฉะนั้นอย่า multitask นะครับทำงานให้เสร็จเป็นทีละเรื่องนะครับ ใช้เทคนิค Pomodoro ก็ดีนะฮะทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาทีทำแบบนี้สักสี่ครั้งแล้วค่อยพักยาวหน่อยหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายนะฮะ เมื่อคุณเสร็จงานวันนั้นแล้วก่อนจะเลิกก่อนจะปิดคอมก่อนจะทำอะไรทุกอย่างก่อนจะไปเล่นก่อนจะไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ วางแผนนิดนึง ว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะทำอะไร นะครับจะทำอะไร วางแผนนิดนึงเขียน planner ก็ได้นะครับหรือว่าจดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เพื่อที่จะตอบได้ว่าเออพรุ่งนี้จะต้องทำเรื่องนี้ต่อนู่นนี่นะฮะใช้เวลานิดหน่อยสักสามนาทีห้านาที แล้วค่อยไป พักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะครับแค่นี้เนี่ยก็จะทำให้การ work from home ของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะแล้วก็เรายังคงต้องอยู่กับการ work from home ไปอีกนานนะครับผมว่าแม้โควิดจะจบผมคิดว่าเราก็ยังจะต้อง work from home อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นขอให้มันเป็นกิจกรรมที่เราทำได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายในสามนาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ ดอท คอม